อุ้ย <laughs> คือดุใช่ปะสวัสดีค่ะวันนี้สิแนะนำสมาชิกใหม่ค่ะ อันนี้เป็นลูกชายใหญ่ชื่อว่าน้องชาโค
มิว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 
มื้อนี้ มื้อนี้มีน้องมารู้สึกว่า ชาโคย้านน้อง บ่ค่อยอยากอยู่ใกล้น้องปานใด แต่น้องค่อนข้างจะนิ่งเนาะ เอาเอาเอา อันนี้เป็นลูกชายน้อยค่ะเพิ่งมามื้อนี้ เพิ่งมาฮอดช่วงบ่ายเนาะ น้องค่อนข้างจะนิ่งค่ะ ค่อนข้างจะเงียบ หรือว่ายังบ่คุ้นกับบ้านก็บ่ฮู้ ยังบ่ทันแยก ยังบ่ทันแยกเขี้ยวใส่อ้ายเลยเด้อ แต่อ้ายแยกแข้วใส่หลายรอบแล้วแม่นบ่ลูก American Shorthair ค่ะน้องยังบ่มีชื่อเนาะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ตั้งชื่อให้น้องแหน่เด้อค่ะ <laughs> มึงลูกวิหันหันตูดให้ เอฟ ซี อืมอืม เป็นตาเลี้ยงง่ายอยู่มาฮอดก็หม่ำข้าวเก่งคัก นั่นว่าลูกมาฮอดหนูก็กินข้าวเลย และนมยังบ่ให้กิน อันนี้สองเดือนค่ะ ยังบ่ทันเฮ็ดวัคซีน เดี๋ยวจั่งใดก็ซอยตั้งชื่อน้องแหน่เด้อค่ะ สิชื่อน้องหยังดี อ้ายบอยว่าให้ชื่อคำน้อย คำน้อยหรือหำน้อย คำน้อย ลาบ๊ายบาย เอฟ ซี ตั้งชื่อให้ผมแหน่เด้อครับ เอฟ ซี ครับ ไปไหนแล้วตัวเล็กไปแล้วเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออให้เขาไปเดี๋ยวไปให้เขาเล่นด้วยกัน ให้เขาเล่นด้วยกันเอง ถ้าเขามองน้องเหรอลูก นั่งมองน้อง เอ้ากระโดดขึ้นไปเล่นกับน้องแล้ว เอาเรื่องนะเนี่ยไอคนเนี้ย
ห่วงที่ห่วงที่ เดี๋ยวไปดูกันเขากัดกัน
ไม่กัดเราคิดว่าไม่กัดเยี่ยมมากเลยนะ มีแต่หนูงองแงนะ อืม
อืมทำความรู้จักกันก่อน
อืม ปรับความเข้าใจกัน ทักทาย ทักทาย ลูกทักทาย อุ้ย
อืมหัวหมอแล้วฮะ อืมอืมอืม
นี่ค่ะภาพล่าสุด หยอกกันแล้ว ช้างโคมีหมู่เล่นแล้วเนาะ อีแม่ก็จะมีเวลาเฮ็ดงานขึ้นค่ะ มีเวลาตัดคลิปถ่ายคลิปเนาะ ให้เขาเล่นเป็นหมู่กัน สนุกละ เล่นนำกันดีๆนะลูกนะ อย่าตีกันนะ ไม่เหงาแล้วทีเนี้ย ชาโคมีเพื่อน ชาโคมีหมู่เล่นแล้วครับบ่เหงาแล้วครับ เห็นบ่ลูก ตีกันหรือจั่งใด หยอกกันหรือตีกัน อย่าเฮ็ดกันแฮงเด้อลูกเฮ็ดน้องแฮงเด้อ ชาโคตีน้อง